สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ในพี่สาก็พามากินซุปมะเขือใส่หอยแครงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าก่อนที่กินในพี่สาต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel เด้อค่ะอย่างไรพี่สาต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ ที่เข้ามา รับชมนะคะอย่างไรก็ มาแซ่บๆกับพี่สาเด้อทั้งไก่ทั้งไก่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ซุปมะเขือใส่หอยแครงเด้อค่ะ ธรรมดาเขาเจ้าจะซุปใส่ปลาทูเนาะอันนี้พี่สาซุปใส่หอยแครงเลยค่ะ แซ่บ มีไข่เยี่ยวม้าพริกหยวกผักเสริมต้นหอมหมักแตง มะเขือ เรดิสด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทางไหนก็มาแซ่บๆนำกันเด้อ ส่วนทุกคนเนี่ยค่ะ ก้านมะเขือ แซ่บ ไอ้ มะหอยนี่พี่สาแกะแล้วก็ตำใส่เลยค่ะ แซ่บคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินแบบแปลกๆเด้อค่ะ คนละ มักหอยเด้อค่ะ คุณล่ะ แม่พี่น้องจ้าอันนี้แม่มะเขือจากมะพริกหยวกนะคะ แซ่บ ซอเอาซอเอา แซ่บ ลองไปซุปเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ซุปมะเขือใส่หอยแครงนะคะ มันมีความหวานรสหอยแบบ บอกบ่ถูกเลยค่ะแซ่บเด้อค่ะ หมากพริกเลยพริกหยวกเลยค่ะ พี่สาตำใส่หมากพริกหยวก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บคักเด้อค่ะ วันนี้คงกินบ่หมดเด้อค่ะแม่พี่น้องจ๋า เฮ็ดหลายจนว่าย้านแต่ตัวเองบ่อิ่มเด้อค่ะ ถ้าเหลือก็จะห่อไปเฮ็ดงานมื้ออื่น โอเคค่ะคำสุดท้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าฮักกันแพงกันอย่าทิ่มกันเด้อค่ะเนาะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามา เดี๋ยวพี่สาจะทยอยเข้าไปหาเด้อค่ะบ่แม่นว่าพี่สาบ่เข้าไปเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า บางครั้ง มื้อหนึ่งพี่สาก็ อาจจะเข้าไปหาทุกคนบ่ได้เนาะ แต่พี่สาก็เข้าไปหาบางคนอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าทยอยไป ทีนิดทีน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าพี่สา จะเข้าไปหาทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคค่ะยังไงก็มาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย